สบายดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องดีมนะคะ
น้องแอมจ้า
วันนี้น้องดีมกับน้องแอมสิพากันไปเล่นน้ำ เราไปกันเลย
มันมาบ้างเลย
น้ำใสมากเลย
เป็นเราคนละลากกันเลยอ่ะ
เด็กปะ
เพชรว่ายไปถึงนู่นเลยเหรอ
ไปหมดแล้ว
กำลังว่ายไป
ตอนนี้มีปลาพยูนกายตึกเกยตื้นนะคะ
ไปอยู่
กำลังว่ายน้ำไปค่ะ
แม่เหนื่อย
น้องเพชรว่ายได้หรือยัง ว่ายเป็นไหม ว่ายดูดิว่ายว่ายว่ายดู เร็ว ค่อยๆว่ายไป
โอ้ยจะตาย โอ้ย โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตื้นแล้วแอม ตรงนี้
พายุ
สระน้ำก็ใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง น้ำก็ใสใส สองสาวพากันลอยเล่นน้ำจ้า
น้ำอุดัง
มาตรงนี้เพิ่นสิตื้นเนาะจ้ะ
คนมา
ตรงนั้นเพิ่นสิเลิกหน่อยหนึ่ง
เอาแอม
เหมือนอยู่
ตื้นบ่อันนี้ เพชร
ฮะ
ตื้นเหรอ
ลื่น ลื่นเออตื้น แต่ก็ลื่นเหมือนกัน
หนาวไหม
หนาวมาก
หนาวแต่ชอบใช่ไหม
ใช่
มื้อนี้กับฟ้ามืดครึ้มแฮงจ้ะพี่น้องนี่จักว่าฝนสิตกกับบ่จักน้องเพชรสิเป็นมักเล่นน้ำหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นตอนยังน้อยนะนะ แม่นางเสียนพาน้องเพชรนะลงไปเล่นน้ำโขงจ้ะตอนเพิ่นประมาณ สามปีสี่ปีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่นางหั้นอยากให้น้องเพชรนะ อันว่ายน้ำเป็นพี่น้อง เพราะว่าแม่นางย้าน เราอยู่ใกล้น้ำโขงเนาะจ้ะ แม่นางสิย้านน้องเพชรหาลักลงไปน้ำโขงผู้เดียวนะจ้ะพี่น้อง แม่เวลาว่างแม่นางก็สิพาเพิ่นลงไปเล่น แล้วเราก็สิซื้ออันเสื้อชูชีพให้น้องเพชรนะจ้ะพี่น้อง ตอนแลงแม่นาง ถ้าแม่นางว่างแม่นางสิพาลงไปเล่นทุกมื้อเลยจ้ะ สอนให้เพิ่นลอยน้ำว่ายน้ำเองหั้นนะจ้ะพี่น้อง แม่นางย้าน ย้านหลาย เพราะว่าตอนสมัยน้ำท่วมตอนนั้นเนาะได้ยินแต่เด็กน้อยจมน้ำอะนะจ้ะ แม่นางก็เลยย้านแรง เวลาที่น้องเพชรได้เล่นน้ำน้องเพชรสิมีความสุขหลายจ้ะพี่น้อง เพิ่นมักเล่นน้ำเพราะว่าแม่นางหาพาเพิ่นลงเล่นน้ำเนาะตั้งแต่ยังน้อย เพิ่นก็บ่เข้าใจดอกว่าเป็นหยังแม่นางคือพาลงไปลอยน้ำไปงมหอย มันสิมีหอยทรายจ้ะพี่น้องน้ำโขงเนาะ แม่นางก็สิพาเพิ่นลงไปเก็บหอย แล้วก็ให้ลูกใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็ให้เพิ่นนั่นลอยน้ำ หัดลอย หัดว่าย ว่ายได้ส่ำใดก็ว่ายนะ บ่ให้เพิ่นย้านน้ำนะจ้ะพี่น้อง เราก็บ่รู้เนาะมื้อหน้าห่าฮื้อบาดเพิ่นไปโรงเรียนบ่ ไปเล่นนำหมู่บ่ แม่นางย้านเพิ่นไปอั่น อันนั้นหั้นน่ะจ้ะ ไปอั่นเล่นน้ำกับหมู่หั้นนะ แม่นางย้านย้าน ก็ตอนนี้ก็สบายใจแหน่แล้วจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็คือสิช่วยตัวเองได้แล้ว เพิ่นก็พอว่ายได้แล้วจ้ะ
ไม่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฉยๆกันนะ โอ้ยเอ็มอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน โอ๊ยตก จะไปว่าอย่าพึ่ง
ว่าไปนู่นปะ
ดูท่ากูด้วย
เห็นน้องเพชรมีความสุขแม่นางก็ดีใจจ้ะเวลาอยู่กับเพิ่น
แอมดูท่ากู แอมดูท่ากู แอม
ปกติเพิ่นสิบ่ค่อยได้ออกไปเล่นไปเที่ยวแบบนี้เดะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นางมีเวลาหรือว่ามาหาเพิ่นแม่นางสิพาเพิ่นไป
ไม่ต้องดูท่านี้
เพราะว่าเพิ่นอยู่กับอั่น
นี่ต้องดูท่านี้
ปู่กับย่าน่ะ เพิ่นสิบ่อั่นมีแบบหมู่ไปหั้นนะจ้ะพี่น้อง นี่
โอ๊ย
ชอบมากน้ำ
ไปอยู่ตรงที่ลึกๆปะ
มักหลายจ้ะ เพิ่นมักเล่นน้ำหลาย ทางพุ่นเพิ่นก็สิมาเล่นน้ำคือกันเด้อจ้า เพิ่นก็สิพาลูกเพิ่นมาเล่นน้ำ เสาร์อาทิตย์ปกติหลายเด้อจ้า เด็กน้อยหลายมาเล่นน้ำ แต่มื้อนี้คือบ่ค่อยมี สงสัยเป็นเพราะว่ามืดครึ้ม มืดครึ้มคือฝนสิตกมั้งจ้ะ อืม มืดครึ้มอยู่พี่น้อง คนเลยบ่ออกจากบ้านมั้งจ้ะ ลึกไหมลูก
ลึกเดี๋ยวเพชรจะโดนเต็มเดี๋ยวเพชรจะยืนเต็มเท้าให้ดู
คนสูงรอด
แอมเดตะยืนเต็มเท้าให้ดูหน่อย โอ้ ทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
ตัวเองเตี้ยไง
อ้าว
กล้าถามน้องเพชร อะไร
สนุกไหมคะ
สวยมากเลยค่ะหิวข้าวแล้ว
ฮัลโหล
<laughs> มึงเป็นนางเงือกเนี่ยกูเป็นคน บายบาย
คือนี้สิเป็นอันสระอันของเด็กน้อยเล่นจ้ะพี่น้อง สิตื้นๆจ้ะ มุดหลายเป็นหวัดแล้วน้องเพชร หนาวไหมลูก
เอาตรงนี้
เพชรหนาวไหม
หนาว
ยืนดูดิ มืดครึ้มขนาดเลย ป้า แม่นฝนสิตกบ่ลูก
กี่โมงแล้วอ่ะแม่
เพชรเราเหมือนจระเข้ไหม
จะไปดู
น้องเพชรเล่นน้ำสนุกสนานเลยจ้าวันนี้ กับเล่นกับเพื่อนสาว โอ้เอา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  ถ้าเข้ามาว่ายน้ำนี่ก็ได้เสียเงินเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเราบ่ได้มาพักกันรีสอร์ทของเพิ่น คนละแปดสิบบาทจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีเสื้อผ้าให้ ถ้าเรามาพักในรีสอร์ทของเพิ่นก็สิบ่ได้เสียเงินจ้ะ เพิ่นก็สิให้เล่นฟรี มีความสุขมากเลยน้องเพชรวันนี้ จามแล้ว จามแล้ว เป็นหวัดแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ยอมขึ้น เพิ่นก็พอว่ายน้ำได้อยู่เด้จ้ะพี่น้อง นี่ เก่งมาก
นี่ เดี๋ยวไปไกลๆให้ดูเลย หนึ่งสองสาม
น้องเพชรที่แข่งกันว่ายน้ำกับเพื่อนจ้ะพี่น้อง อืม เก่งมากเลยจ้าน้องเพชร อื
กลับก่อน
ม
กินก่อน
ไปอะ
เหมือนโลมาเลยเนาะพี่น้อง
What's your name?
My name is Emilia. What is your name?
ไม่คิดจะพูดว่าอะไร What is it?
Rodrigo.
Um um yeah.
บ๊ายบาย กลับสู่ท้องทะเลก่อนแม่เรียกไปอาบน้ำ
Um Mermaid Korea.
ว้าว No no you you เมือง Elephant water.
น้ำอยู่นี่เพิ่นก็สิเปลี่ยนตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง สะอาด
อีแอม อะไร
คนก็กำลังมาเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมาพาลูกมาเล่นน้ำอีก แต่ว่าเราสิกลับแล้ว หนาวแล้วพี่น้องค่ำแล้ว มื้อนี้ก็มืดครึ้ม มืดฟ้ามืดฝน เล่นนานแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่นางก็สิชวนน้องเพชรกลับก่อน เพชรไปกลับลูก เพชรครับ ไปกลับปะ สี่โมงแล้วลูก ปะ ปะ เอาทำไมหน้าเซ็งแบบนั้น ไปขึ้นมา หนาวแล้ว ปะ หน้าเซ็งเซ็ง ไม่อยากกลับเหรอ
ไม่ใช่กับเรานี่ง่ายอะ
สนุกไหม เดี๋ยววันหลังแม่พามาอีก
สนุกมากเลย
น้ำสะอาดมาก น้ำใสสะอาดมากจ้า
มื้อนี้สำหรับมื้อนี้น้องเพชรกับน้องแอมก็
ชอบไหม
โอ้ยน้องดีมกับน้องแอมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำกับม่วนขนาดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาวลาวเซโนสะใภ้อีสานนำเด้อ
สบายดีจ้า
สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้องรีบช่วยพี่ด้วย